สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้เราก็ ฝนตกมา 2 อาทิตย์แล้วนะครับ โอ้ย ทำยังไงดีน้อ เดี๋ยวเดินมาดูสวนกันนะครับ วันนี้ได้ต้นนี้นะครับ ต้นโหระพานะครับ โหระพา ถ้าเฮาไปกินพวกก๋วยเตี๋ยวพวกอิหยังนะ ถ้าเฮาอยากได้ ถ้าเฮาอยากเอามาปลูกนะ เฮาก็เอามาแค่นี้นะครับ มาแค่นี้ แล้วก็มาเสียบเลยนะครับ ไหน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อน อันนี้ต้นอ้อยที่มันไม่เกิด นี่นะครับ ก็สามารถเสียบลงไปได้เลยนะครับ เสียบลงไปได้เลยนะครับ ดินเพิ่มใส่อีกนิดนึง แล้วมันก็จะแตกขึ้นมาเป็นต้นเลยนะครับ สามารถปักชำได้เลยสำหรับโหระพานะครับ อันนี้ต้นน้อยนา ต้นมะเขียบนะครับ อันนี้ต้นมะเขียบ อันนี้อ้อยอะครับ อ้อย ทีนี้ผมจะมาให้มาดูอ้อยนะครับ ไอ้ที่ผมลองทำดูนะครับ อันนี้ใส่ถุงเรียบร้อยนะครับ มันจะดูเรียบร้อยนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้คือถุงมันหมดนะครับ ถุงมันหมด ผมก็เลยทำอย่างนี้เลยนะครับ ก็เอาวางลงแล้วก็เอาดินกลบนะครับ สังเกตว่ามันมีรากอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ มันมีรากครับ ก็แสดงว่ามันไปต่อได้อยู่นะครับ มันไปต่อได้อยู่ เราสามารถชำมันลงได้อีกอ่ะ ตายไม่เป็นไรตัวนี้ ผมมีเยอะอยู่นะครับ มีเยอะอยู่ มีประมาณ 40-50 ท่อนพันธุ์นะครับ ท่อนพันธุ์ นี่หญ้าหวานเอาไว้ให้ไก่นะครับ เอาไว้ให้ไก่ ไก่มันจะกินดีมาก ตอนนี้ไก่มัน เดี๋ยว ลงไปให้มันกินได้ ทำให้มันกินดูนะครับ มันเหมาะทำพันธุ์แล้วนะนี่ แต่ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ อันนี้คือ วิธีการทำปุ๋ยหมักของผมนะครับ ก็คือเอาฟางมาใส่นะครับ ให้ไก่มันเหยียบนะครับ แต่ก่อนมันจะเป็นน้ำเละๆนะครับ น้ำเละ ทั้งขี้ไก่ทั้งอะไรด้วยนะครับ แล้วก็เอามาผสมกันนะครับ สับเย็น ไก่มีประมาณ 40-50 ตัวนะครับ ช่วงนี้ สวนก็จะรกๆนะครับรก นิดนึง ครับ อ้อยผมนะครับ อ้อยตัวนี้อ้อยสิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย แต่กอดีมากนะครับ ดู แต่กอตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ผมจะเอาไปทำท่อนพันธุ์นะครับ เนี่ย สำหรับทำท่อนพันธุ์แล้วก็ทำไป ให้ลูกได้กินนะครับ เดี๋ยวจะขยายไปเรื่อยๆนะครับ มีพื้นที่ขยายก่อน ก็ปลูกแซมไปเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับพวกหญ้าหวานนะครับหญ้าหวาน ถ้าเราไม่มีไก่ก็ให้เป็ดนะครับ ต้นพันธุ์อ้อยนะครับ ก็ว่างๆก็มาปอกเปลือกออกนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย สางใบมันลงนะครับเนี่ย ก็ทำปุ๋ยได้อีกนะครับ ทำเป็นปุ๋ยได้อีก อันนี้คือตัวปลูกใหม่นะครับ อ้อยตัวที่ปลูกใหม่ ก็แตกกอดีนะครับ แตกกอดี เดี๋ยวจะหา หญ้ามากบอีกนะครับหญ้ามากบอีก แตกกอ ทำปุ๋ยหมัก เดี๋ยวเอาปุ๋ยหมักมาใส่ ตัวข้างในเป็นสุพรรณ 50 นะครับข้างในนี้ ตัวนี้ปลูกใหม่นะครับ เพิ่งปลูกอาทิตย์ก่อนนะครับ ปลูกเดียวๆ เลย ก็สูงแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้านะครับ ส่วนมากก็จะเป็นหญ้า แต่ก่อนเราเลี้ยงวัวนะครับ มีอ้อยแล้วก็มีหญ้านะครับ สวนของเรานะครับ ดูนะครับ